สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับมิมคิวไม้ค่ะ มิมกลับมาอีกแล้วนะคะ กับวิดีโอ reaction ส่วนวิดีโอ reaction ที่มิมจะทำวันนี้นะคะ เป็นของวง The Nine ค่ะทุกคน ก็ยังอยู่กับงาน แปดหนึ่งแปด Zhejiang TV อยู่นะคะ ซึ่งงานนี้ The Nine มาแสดงเพลง Alien ค่ะทุกคน แต่ก็ไม่ได้ขึ้นครบทั้ง เก้า คนเหมือนเดิมนะคะ ก็ขึ้น แปด คนนะ ขาดหยูเหยียนนะคะ โอเค เดี๋ยวไม่รอช้า เดี๋ยวเรามาเริ่มรับชมกับ stage Alien ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ พร้อมแล้ว เริ่ม
拒绝平庸，寻求自我，向着完美，做最真实的表达。欢迎 The Nine 带来异兽。
โอ้ สามตา อย่างเท่ กิกกี้ ชุดแดงดำดีมากทุกคน แบบเซ็กซี่เท่ๆ ยูซิน ซูชิน ชูชิน อืม กิกกี้สายตาดีมาก อันฉีนะคะ อันฉีเซ็กซี่ ตัวเล็กจะแบบเซ็กซี่อะ shaking เคอหลานวันนี้แดงแรงฤทธิ์มาก Snow Kong อืม เวียดมาก บีดหนักมาก เคอหลานแอบเซ็กซี่อ่ะ ตรงเสื้อตรงเอวนะคะ เสี่ยวถัง อย่างเท่ชอบมาก ชูซิน <laughs> โอ้เคอหลานชูชินน่ารัก shaking shaking คือแบบมีแบบว่า makeup เป็นแผลนะ อืม โอ้เบิกเนตร เท่อะมีตา แล้วก็ Kiki แบบมีแต้มจุดนะคะ เซ็กซี่มาก เออ เท่านี้ขนลุกอะ อืม เท่และเซ็กซี่ในเวลาเดียวกัน stage Alien ของสาวๆ The Nine นะ คือ stage ทำออกมาได้ดีมากๆนะคะทุกคน คือไม่สังเกตเลยว่าอันฉีนะคะปวดท้องระหว่างทำการแสดงนะคะ คือทำออกมาได้แบบเป็น professional มากนะคะ ไม่มีแสดงสีหน้าท่าทางเลยนะว่าปวดท้องนะคะ พอการแสดงจบลงนะ คือถึงขนาดที่พี่หลิวนะคะกับเอ่อชูชินนะคะ ต้องมาคอยพยุงลงจากเวทีเลยนะทุกคน คือบอกเลยว่าสปิริตมากๆนะคะ อันฉี ดีงามมาก ก็ในอนาคตก็อยากจะเห็นทั้ง The Nine ทั้งเก้าคนนะคะ ขึ้น stage ร่วมกันก่อนที่จะถึงวัน เอ่อแยกทางกันนะคะ วันยุบวงนะ ซึ่งก็ใกล้เข้ามามากๆแล้วนะคะ stage นี้คือบอกเลยว่าจ้ามากทุกคน ร้อนแรงมาก แล้วก็เซ็กซี่ มีเสน่ห์มากๆนะ ก็จบไปแล้วนะคะกับ Reaction วันนี้ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง ดุงดิงดุงดิง เพื่อติดตามคลิปที่มินจะปล่อยออกมาหน้าหน้าด้วยนะคะทุกคน สำหรับวันนี้มินไปแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย <laughs> ไปแล้วค่ะ